สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับพิมพ์และคุณส่งมาป้าจะแกะวิดีโอใหม่นะคะต้องบอกว่าวันนี้ของแน่นมากๆจริงๆนะคะโดยที่พิมพ์แบ่งกลุ่มเป็นในส่วนของ skin care ก่อนนะคะแล้วก็เป็นแบบพวกกินอาหารเสริมต่างๆนานาทั่วไปแล้วก็ค่อยไปปิดท้ายกันด้วย makeup นะคะเพราะนั้นเรามาเริ่มแบรนด์แรกเลยเพราะวันนี้ของแน่นจริงๆนะคะสำหรับแบรนด์แรกนะคะเห็นกันแทบจะเกือบทุกวิดีโอเลยนะแล้วจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยพิมเองก็ใช้แบรนด์นี้เนี่ยนะคะคือ e d e l Pure เนี่ยเป็นหนึ่งใน skin care เซตที่แบบพิมใช้เป็นประจำด้วยซึ่งตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะแต่พิมใช้เป็นตัวเซรั่มอยู่นะคะสำหรับตัวที่ส่งมานี้คือ Alpine Quintessential Skin Defense All Day Moisturizer SPF 25 PA บวกบวกบวกนะคะคือแบรนด์ e d e l Pure เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มาจากสวิสไงแล้วเขาก็แบบว่าโปรโมทเกี่ยวกับเรื่องการสร้างให้ผิวของเราเนี่ยนะคะสามารถที่จะแบบปกป้องตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะคือว่าใครที่ผิวแพ้ง่ายหรือผิวมีปัญหาอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าได้มาลองใช้ skin care ไลน์นี้ของเขาเขาบอกว่าจะเป็นตัวที่แบบช่วยให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะโดยที่ตอนนี้เนี่ยจริงๆในไลน์ของเขาเนี่ยมีหลาย step หลายขั้นตอนมากตั้งแต่เรียกว่าทำความสะอาดผิวหน้านะคะไปจนบำรุงขั้นสุดท้ายแล้วก็มาสก์หน้าอะไรแบบนี้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยนะคะ Alpine Quintessential Skin Defense All Day Moisturizer เนี่ยมีราคาขายอยู่ที่ 2,600 บาทนะคะขนาดบรรจุ 60 ml ทีนี้ range ราคาของเขาเนี่ยพิมเคยไปดูที่เคาน์เตอร์ของเขาที่พารากอนมาเนี่ยนะคะจะอยู่ที่ประมาณแบบพันต้นนะคะไปจบที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทต่อชิ้นอะไรแบบนี้เพราะนั้นใครที่แบบเฮ้ยกลัวจังเลยไม่แน่ใจหูมาจากสวิสอะไรเงี้ยราคาจะแรงไหมนะคะแนะนำว่าลองเดินเข้าไปดูได้นะคะโดยที่ตอนนี้เนี่ยนะคะมีวางขายแล้วที่เซ็นทรัลชิดลมนะคะเดอะมอลล์บางกะปิพารากอนนะคะแล้วก็มีที่ EVEANDBOY อโศกสยามสแควร์แล้วก็ยังสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ด้วยนะคะที่ edopure/thailand/th/estore นะคะก็สามารถลองไปดูได้นะคะขอบคุณทาง Edopure มากนะเพราะว่าอันที่ใช้อยู่ตอนนี้ตัวเซรั่มเนี่ยคือตอนนี้มีกดแบบประเภทว่าพอกดปุ๊บปั๊มหนึ่งออกมาเต็มปั๊มหนึ่งออกมาครึ่งๆคือมันใกล้จะหมดแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะคือเวลาทาลงไปแล้วแบบมันเขาเรียกว่านุ่มนวลกับผิวมากๆเลยอะ่ะคือรู้สึกถึงความสามารถในการปลอบประโลมผิวของ skin care ของลายนี้ของเขาเนี่ยนะคะก็เลยประทับใจเดี๋ยวกะว่าจะค่อยๆทยอยเอาออกมาใช้นะคะหรือถ้าเกิดเป็นไปได้เอาออกมาใช้แบบทีเดียวทั้งเซตเลยอะไรประมาณนี้นะคะขอบคุณทาง Edopure นะคะสำหรับแบรนด์ที่2นะคะแบรนด์นี้เป็นครั้งแรกที่คุณจะได้เห็นแบรนด์นี้ที่channel ของพิมพ์นะคะเพราะยังไม่เคยนำสิ่งใดมาให้ดูกันมาก่อนเลยนะคะก็คือแบรนด์ Estee Lauder นะคะเป็นครั้งแรกที่ไปร่วมงานทาง Estee Lauder แล้วก็โชคดีเลยนะคะในวันนั้นเนี่ยเพราะว่าในงานเนี่ยนะคะมีการเหมือนกับจับฉลากนะคะ10 ท่านที่โชคดีอะไรเงี้ยให้ไปทำมี limited edition นะคะคือเป็นแบบทำเหมือนกับ figurine ตัวเล็กที่เป็น 3D ของเราเนี่ยนะคะเป็นเขาใช้เขาเรียกว่า 3D printer print ออกมาอะไรแบบนี้เราก็เข้าไปในตู้ของเขาเนี่ยนะคะแล้วมันจะสแกนตัวเราพอสแกนเสร็จหลังจากนั้นเขาก็จะปริ้นตัวเราออกมานะคะโดยที่ของพิมพ์เนี่ยเป็นขนาด7เซนติเมตร นี่ค่ะเป็น Figurine ตัวเล็กที่แบบว่าเป็นตัวเหมือนของพิมเนี่ยนะคะ มันพิมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวัสดุมันคืออะไรเดาว่าน่าจะประมาณแบบออกแนวเรซินอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะ ก็เราก็ยืนในท่าที่เราต้องการนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมรองเท้าอะไรคือออกมาเหมือนทุกอย่างเลยสีสันอะไรเนี่ยนะคะแม้กระทั่งเล็กๆ อย่างนาฬิกาแหวน ผมมัดจุกที่มัดมา <laughs> ก็เหมือนมากนะคะ ก็คือสามารถที่จะไปทำได้ที่ร้านเนี้ยนะคะ อยู่ที่ชั้น1ตรงสยามเซ็นเตอร์นะคะ เรียกว่าถ้าเกิดคุณเดินไปตรงใกล้ๆกับบูเคาน์เตอร์ของ Estee Lauder ที่สยามเซ็นเตอร์ค่ะ คุณก็จะเจอไอ้เคาน์เตอร์เนี้ยนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนะคะ คือแบบเขาก็ทำไอ้ตัวเนี้ย ซึ่งพิมเห็นมีบางท่านก็ทำไซส์ใหญ่ก็มีนะคะ 15 เซน 20 เซน 25 เซนอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดเป็นไซส์ประเภทนั้นนะก็จะให้รายละเอียดได้มากกว่านะคะสำหรับของพิมอันนี้คือได้มาเป็นแบบออกแนวของขวัญเนอะเพราะเราได้มาจาก voucher ของในงานนะคะ ในวันนั้นเนี่ยนะคะ Estee Lauder ก็เปิดตัวนะคะ คอลเลกชันที่ชื่อแบบเป็นลายมันไม่ใช่คอลเลกชันนะคะ เป็นลายชื่อว่า The New Dimension นะคะ เป็น Shape and Fill Expert Serum นะคะ โดยที่มี Eva Mendes นะคะ เป็นเหมือนกับผู้ประกาศ คนไทยเขาจะเรียกผู้ประกาศนะ อันนี้ของเราเรียกว่าเป็น endorser แล้วกันเนาะเนี่ยนะคะ ดูสิแม้กระทั่งตัวการ์ดนะก็ยังพิเศษเลยนะคะ แบบเปิดขึ้นมาฟริงอะไรแบบนี้นี่จะเป็นลักษณะตัวขวดของเขานะคะ ตัว Shape and Fill Expert Serum นะคะ โดยที่ในลายนี้ของเขาเนี่ยนะคะ จะมีผลิตภัณฑ์ด้วยกันทั้งหมด 4 ตัว คือจะเป็นออกแนวคล้ายๆกับ makeup อะกึ่ง makeup ก็คือจะเป็น Shape and Sculpt นะคะ เป็น Eye Contouring Kit คือเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นเนื้อครีมกับเนื้อฝุ่นที่จะเอาไว้ลงตรงช่วงรอบดวงตาเพื่อลงสีน้ำตาลนิดนึงให้ตาดูมีเบ้ามี contour ของดวงตาอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็น Shape and Sculpt Face Contouring Kit ก็คือจะเหมือนกับ Highlight Shading อะไรประมาณนี้ ซึ่งเป็นสีโทนที่เขาออกแบบมาแล้วบอกว่าใช้ได้กับทุกสภาพสีผิวเลยนะคะสำหรับ 2 ตัวกลางเนี่ยค่ะจะเป็นตัวที่ออกแนวเป็น skin care นะคะ2ตัวกลางจะเป็นแนวที่เป็น skin care ซึ่ง 2 ตัวนี้เขาให้มาด้วยนะคะเพราะนั้นจะมีของจริงให้ดูกันนะคะสำหรับตรงนี้ตัวนี้นะคะที่เป็นลักษณะหลอดๆแบบนี้ ชื่อว่า Tighten and Tone นะคะ Expert Liquid Tape เขาเคลมว่าเป็น Liquid Tape ประมาณว่าสมมุติคุณบีบนิดนึงใช่ไหมคุณแต้มเสร็จแล้วเนี่ยคุณทาตรงช่วงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ลูดขึ้น ลูดตามแนวกล้ามเนื้อค่ะ จากที่คิ้วอยู่อย่างเงี้ยคือเหมือนกับมันจะช่วยยกขึ้นมาอีก ถ้าเกิดว่าผิวหนังตรงนี้ของคุณมีความหย่อนคล้อยนะคะ คือแบบไม่ตึงอยู่แล้วเนี่ยพอคุณเนี่ยพอทาแล้วก็ขยับขยับจับจับจับเนี้ยค่ะ มันจะช่วยแบบยึดให้แบบดูตึงมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นหางตาอย่างหางตาตกอ่ะเนี่ยค่ะทาแล้วย้ำๆแล้วก็จับยกค้างไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วปล่อยมันก็จะขึ้นตามไปเลยประมาณนี้รวมไปถึงช่วง jawline อะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยนะคะ ก็ต้องลองดูเนื้อของแบบนี้พิมคิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีความแบบผิวหลวมตรงบางช่วง เรารู้สึกว่าอยากจะแบบดึงให้มันตึงอ่ะก็น่าจะได้แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบโหผิวตึงเป๊ะอยู่แล้วเนี่ยอาจจะเห็นผลน้อยหน่อยอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าเอ้ยมันเป็นการ เขาเรียกว่าป้องกันไว้ก่อน ไม่อยากให้มันเกิดความหลวมแล้วก็แบบห้อยลงมาอะไรเงี้ยไม่ตึงกระชับนะคะ ก็ลองซื้อมาใช้ได้นะคะสำหรับตัวที่เป็นนางเอกของเขานะคะจะเป็นขวดนี้สวยมากเลยอะขวดคือแบบออกแบบแบบ ดูดีดูดีมากนะคะ ตัวนี้นะคะคือ Shape and Fill Expert Serum นะคะใน Line New Dimension เนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็นหัวปั๊มแบบนี้ต้องขออภัยนะ ขอยังไม่ปั๊ม เพราะว่าถ้าปั๊มแล้วเดี๋ยวต้องใช้เลยนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะไปซื้อได้แล้วนะคะ ที่เคาน์เตอร์ของ Estee Lauder นะคะ โดยที่เขาบอกว่าใน Line New Dimension ตัวนี้เนี่ยค่ะเขาบอกว่าแตกต่างจากเซรั่มอื่นๆของ Estee Lauder ที่เคยคิดค้นมานะคะ เพราะตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ผิวเนี่ยดูเอิบอิ่ม กระชับตามธรรมชาตินะคะ เพื่อให้มิติของใบหน้าเนี่ยนะคะ ชัดเจนแล้วก็สวยสง่านะคะ สามารถที่จะแบบโชว์หน้าได้ทุกองศาเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่มุมไหนรับรองว่าสวยหรือแม้กระทั่งแบบคนอื่นเขาเซลฟี่อยู่แล้วมันมาติดเราไปด้วยอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามั่นใจได้เลยว่าไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะสวยชัวร์นะคะไม่ว่าจะอยู่ไหนแล้วก็ได้รับการทดสอบแล้วก็ยอมรับจากสาวๆชาวเอเชียกันมาแล้วด้วยนะคะแล้วบอกว่ายังมีการทดสอบนะคะบอกว่าใน 3 วันเนี่ยคนที่ใช้แล้วบอกรู้สึกว่าผิวเนี่ยดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ ช่วยบำรุงให้ผิวเนี่ยดูอ่อนเยาว์นะคะ ใน 2 สัปดาห์หลังจากใช้แล้วเนี่ยผิวจะดูกระชับสวยได้รูปนะคะ ดูสง่างามมากยิ่งขึ้นก็บอกอย่างนี้นะทำให้ผิวดูเต็มอิ่มบริเวณกรามเนี่ยจะกระชับอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็4 สัปดาห์นะรู้สึกว่ากระชับได้รูปสวยเผยมิติใหม่ให้กับผิวในทุกๆมุมเลยนะคะ ใครอยากจะแบบทดลองนะคะตัวนี้นะคะ คือแบบกังวลใจถ่ายเซลฟี่แล้วไม่สวยหน้าเรายังไม่เป๊ะนะคะ ต้องไปลองดูกับตัวนี้นะคะของ Estee Lauder นะคะ แน่นอนวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว ต้องขออภัยด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยพิมพ์ไม่ได้มี เอกสารที่เป็นแบบเกี่ยวกับราคานะคะ เพราะนั้นลองเช็คดูที่เคาน์เตอร์ Estee Lauder นะคะ โอเค ต้องขอขอบคุณทาง Estee Lauder มากนะคะ ที่แบบชวนไปงานในวันนั้นนะคะ เลยได้มีโอกาสได้mini me กลับมาด้วยนะคะสำหรับแบรนด์ถัดมานะคะ อันนี้เรามาฝั่งเกาหลีนะพิมเข้าใจว่าฝั่งเกาหลีในช่วงเวลาที่ผ่านมาเดือนกว่า 2 เดือนเนี่ยนะคะ รวมไปถึงช่วงเวลาที่กำลังจะถึงในอนาคตอีกนิดหน่อยเนี่ยพิมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยได้มีโอกาสเห็นนะคะ โฆษณาของน้องพลอยนะคะ ที่แบบว่าหน้าเป๊ะไม่ต้องพึ่ง makeup อะไรประมาณนี้นะคะ คือใช้เจ้าตัวนี้แล้วได้เลยใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะต้องบอกว่าของเขาเนี่ยนะคะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สูตรนะคะ 3 สีนะคะ เป็นตัว Cathy Doll Sweet Dream นะคะเป็น Splash Essence นะคะ โดยที่แต่ละรุ่นจะต่างกันไปนะคะ อย่างรุ่นนี้เนี่ยคือสีฟ้าเป็นรุ่น Milky นะคะ ส่วนรุ่นสีทอง อันนี้เป็นรุ่น Gold ที่ผสม Bee Venom แล้วก็รุ่นสีชมพูเนี่ยนะคะเป็น Water ที่ผสม L-glutathione คือช่วยให้ขาวเลยประมาณนี้เนี่ยนะคะ ก็คือเขาจะมีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันก็ขึ้นอยู่กับความกังวลใจว่าเราอยากจะแบบบำรุงแล้วให้แนวทางยังไงอะไรอย่างนี้ถูกไหมอย่างเอาทีละอันนะ อันที่เป็นสีฟ้าเนี่ยนะคะเจ้าตัว Splash เนี่ยเขาบอกว่าเป็น Essence อนูนมแพะนะคะ ก็เข้าใจว่าทำให้ผิวเนี่ยผิวดูนุ่มอะไรประมาณนี้ ส่วนสีชมพูนะคะ แน่นอนตัวนี้เป็น Water Splash ที่มีกลูตาไทโอนกลูตาไทโอนก็เนี่ยค่ะเนี่ยจะเป็น essence อนูน้ำแร่นะคะ ที่หลังจากใช้แล้วเนี่ยผิวหน้าจะดูกระจ่างใสในทันทีนะคะ ส่วนอันที่เป็นโกนะคะโกที่มี Bee Venom ตัวนี้เนี่ย Bee Venom ชัดเจนเลยนะคะ ว่าจะต้องเป็นอะไรที่แบบเรื่องริ้วรอยอะไรประมาณนี้นะคะ บอกว่าริ้วรอยในทันทีเป็น essence อนูทองแตกตัวเป็นทองคำพี่มาเอาไปจำนำได้ไหมถ้าแตกตัวเป็นทองคำได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็มีตัวสุดท้ายนะคะที่เป็นตัวกันแดดนะคะ พอดีว่าจริงๆแล้วมันมีกันแดดตัวอื่นด้วย แต่ว่าอันนี้มันมีกันแดดผสมด้วยก็เลยมารวมตรงนี้ก่อนนะ ตัวนี้เป็น Cathy Doll Whitening Sunscreen L Glutathione Magic Cream SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ เขาบอกว่าเป็นครีมกันแดดละอองน้ำผิวเนียนใสโดนใจบอยปกรณ์นะคะ คือมีคุณบอยปกรณ์ประกาศอยู่ข้างหน้าด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ให้รายละเอียดมาพอสมควรนะคะ คือเรียกว่าแต่ละรุ่นเนี่ยก็มีจุดเด่นเป็นของตัวเอง แล้วก็มีน้องพลอยเป็นผู้ประกาศอยู่เนี่ยนะคะ โดยที่ถ้าเป็นรุ่นแบบนี้นะคะ ที่เป็นรุ่นกล่องเล็กแบบนี้นะคะ คือตัว Sweet Dream Essence เนี่ยนะคะ จะมี 2 ขนาดที่เขาจำหน่ายอยู่ด้วยกันนะคะ ขนาดนี้เป็นขนาด 50 กรัมนะคะ อยู่ที่ 395 บาทนะคะ ส่วนขนาดแบบที่เป็นแบบซองๆนะคะ คือจะซองละ 25 บาทนะคะ ขนาด 5 กรัมเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นหลอดก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้ เรามาลองแกะเจ้าตัว Dream Milky Splash ดูกันนิดนึงดีไหมคะ โอ้ สไตล์เกาหลีนะคะ เขาแบบปิดมานี่ เขาจะแบบซีลมาเรียบร้อยนะคะ ขอลองเปิดดูนิดนึงแล้วกันเนาะ อยากจะรู้ว่ามันแบบ splash ออกมาแล้วแบบว่าอีกหน่อยป้าพิมพ์ก็ไม่ต้องพึ่ง makeup เหมือนน้องพลอยเชอร์มานได้จริงหรือเปล่านะคะ คือเป๊ะไม่ต้องพึ่ง makeup อะไรแบบนี้นะ โอเค เนื้อจะเป็นแบบ ใสๆขุ่นๆ แล้วพอวนแล้ว ใช่ค่ะ ลักษณะเป็นเหมือนสมัยก่อนอะที่เราเห็นกันอะครีมน้ำแตก ครีมหอยทากอะไรพวกเนี้ยค่ะ ขนาดนีเวียยังมีเลยนะ เดี๋ยวนี้ที่เป็นลักษณะแบบนี้แต่จะเป็นของแบบ Nivea Men อะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ อันนี้เป็นรุ่น Milky Splash Essence นะคะ Milky Splash ตรงนี้ก็รู้สึก กลิ่นแบบ กลิ่นออกนมนมนิดนึงค่ะ แต่พิมไม่ค่อยแนวกลิ่นแบบนี้เท่าไหร่ พิมคิดว่าเดาเองนะ เพราะถ้าเกิดพิมนะ กลิ่นแบบ Bee Venom หรืออะไรอย่างนี้พิมอาจจะโดนใจมากกว่า แต่บังเอิญนี้เปิดไปแล้ว ก็ดี อุ้ยแล้วก็ซึมหมดเลยนะคะ แต่อาจจะเป็นเพราะพิมใช้ไม่เยอะด้วย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากจะลองชอบอะไรประมาณนี้นะคะ อยากจะลองของหน่อยซิว่าใช้แล้วฉันจะแบบพลอยเชอร์มานได้หรือไม่นะคะ ต้องไปลองกันดูนะคะ แล้วก็สำหรับตัวที่เป็นกันแดดนะคะ ขอรีบมาทางนี้ กันแดดตัวนี้เนี่ยนะคะเขาบอกใช้แล้วเนี่ยผิวจะชุ่มชื่นเย็นฉ่ำนะคะ ช่วยบำรุงให้ผิวเนี่ยดูใสมากยิ่งขึ้นนะคะ รายละเอียดเร็วนะ <laughs> มีหลายขนาดขายเช่นกันนะคะ อันนี้เนี่ยคือขนาดใหญ่เลยนะคะ คือ 138 ml นะคะ ราคา 495 บาทนะคะ แล้วเขาก็จะมีขนาดที่เป็นเล็กลงมานะคะ คือ 60 ml เข้าใจว่าน่าจะคล้ายๆขนาดของอันนี้เนี่ยนะคะ อยู่ที่ 99 บาท แล้วก็มีประเภทที่แบบว่า 8 ml อันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันละ 25 บาทนะคะ สามารถที่จะไปลองหาซื้อมาใช้ได้นะคะ ต้องบอกว่าคุณบอยปกรณ์คงจะต้องรักรุ่นนี้มากๆจริง เพราะว่ากอดหลอดยืนเลยทีเดียวนะคะ <laughs> สุดยอดมากๆ โอเคค่ะ ขอบคุณทาง Cathy Doll มากๆนะคะ ที่กรุณาส่ง 3 รุ่นนี้มาให้ลองนะคะ พิมต้องลองนะคะว่าพิมจะ ไม่ต้องใช้ makeup จริงหรือเปล่า อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการที่จะพิสูจน์นะคะสำหรับแบรนด์ถัดมานะคะเพิ่งไปรับมาเมื่อวานนี้สดๆเลยนะคะ กับแบรนด์ที่ชื่อว่า Provamed นะคะ หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นเคยใช้เคยลองกันมาอยู่แล้วนะคะ เขามี skin care หลายลายหลายตัวมาก แต่ต้องบอกว่าลายนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อพิมพ์โดยเฉพาะ <laughs> นะเพราะลายนี้ที่ชื่อว่า Age Corrector นะคะ Age Corrector นี่เขามีเป็นแบบใบข้อมูลรายละเอียดนี้มาให้นะคะ โดยที่ในลายนี้เนี่ยมีสินค้าด้วยกันทั้งหมด 4 ตัวนะคะ โดยที่เริ่มจาก step ขั้นตอนแรกเลยนะคะ คือตัวนี้นะคะ Provamed Age Corrector Essence นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Essence ที่เปี่ยมไปด้วยส่วนผสมเข้มข้นนะคะ ในรูปแบบของน้ำเบาบางนะคะ ก็คือเป็นตัวที่จะช่วยให้ผิวที่มีริ้วรอยเนี่ยดูผิวชุ่มฉ่ำแล้วก็ริ้วรอยเนี่ยดูตื้นมากยิ่งขึ้นนะคะ เขาบอกว่าส่วนผสมที่สำคัญของเขาในลายนี้เนี่ยนะคะ คือตัว Adipophil นะคะ Adipophil ปกติพิมจะคุ้นเคยกับคำว่า adipose นะคะ adipose tissue คือเขาเรียกว่าชั้นไขมันที่อยู่ตรงหน้าท้อง <laughs> นั่น adipose tissue ทีนี้เนี่ยการที่มี adipophil หรือ adipo อะไรพวกนี้ค่ะ เข้าใจว่ามันเป็นตัวที่ไปทำให้เซลล์ที่มันอยู่ใต้ผิวเราเนี่ยค่ะ มันกลับมาเอิบอวบอิ่มได้อีกครั้งอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าตัว adipophil เนี่ยช่วยยกกระชับและเข้าเติมเต็มร่องริ้วรอยต่างๆนะคะ แล้วยังมีตัว siliconia extract อะไรพวกนี้นะคะ มี hazel extract มี zinc นะคะ ช่วยให้ผิวแข็งแรงพร้อมตัวนี้เนี่ยควบคุมความมัน เพราะปกติเราเจอประเภท age corrector ทั้งหลายอะไรเนี่ยนะคะ เราก็ต้องรู้ว่า เอ้ย ถ้ามันเป็น age corrector มันจะชุ่มชื่นมาก พอชุ่มชื่นมาก บางท่านเนี่ยบอกว่า ก็อยากชุ่มชื่นนะ แต่พอมันฉ่ำมันแฉะเกินไปก็ทนไม่ไหวนะคะ แต่ว่าถ้ามันเป็นรุ่นนี้ของ Promed แล้วก็เขาจะควบคุมความมันบนใบหน้าให้เราด้วยนะคะ ก็สำหรับตัวแรกตัวนี้นะคะ ไม่ได้ต้องบอกว่าไม่ได้ระบุมีนี่นะคะ มีขนาดบรรจุนะคะอยู่ที่ 200 ml นะคะ ราคาขายข้างกล่องนะคะ 850 บาทแต่อย่างไรก็ตาม อย่าลืมรอดูพวกโปรโมชั่นณจุดขายอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้คือแบบ เขาติดสติกเกอร์มานะคะ ขอยังไม่แกะแล้วกันนะสำหรับชิ้นที่ 2 ในลายนี้ของเขานะคะ คือเป็นตัว eye นะคะ เป็นตัว eye Serum นะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยนะคะ Provamed Age Corrector Eye Serum นะคะ เป็นเซรั่มลดเลือนทุกสัญญาณแห่งกาลเวลารอบดวงตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางวันเย็นทุกกาลเวลานะ ทั้งความแห้งกร้าน รอยคล้ำ ริ้วรอยร่องลึก รอยบวมใต้ตานะคะ ตัวนี้ช่วยได้หมดนะคะ แล้วก็ตัวถัดมาเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของ ลายนี้ของเขาเลยทีเดียวนะคะ เป็นตัวขายดีนะคะ คือ Provamed Age Corrector Filler นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยที่มอบความชุ่มชื่นพร้อมเติมเต็มร่องลึกในหนึ่งเดียวนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือเป็นลักษณะหลอดๆนะพิมเข้าใจว่าอย่างนั้นนี่เดี๋ยวเปิดนิดนึงนะคะ ให้ดูเป็นหลอดแบบหลอดหัวเข็มๆอย่างนั้นนะคะ ถึงเวลาเนี่ยก็บีบเนื้อครีมออกมานะคะ โดยที่อันนี้เนี่ยนะคะ ขนาดบรรจุ 30 กรัมนะคะ ราคา 790 บาทสำหรับตัว eye cream ลืมบอกอันนี้ 15 กรัม ราคา 510 บาท eye cream 15 กรัม 510 บาทนะคะ ส่วนตัว wrinkle filler อันนี้ 30 กรัม 790 บาทนะคะ ก็คือจะมาในหน้าตาหลอดแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่าเวลาเนี่ยก็บีบนะคะ แล้วก็ลงตามจุดต่างๆ ที่แบบมันเป็นเส้นริ้วรอยที่มันชัดๆ อย่างเช่นเลข 11 ตรงนี้ก็ทาแล้วก็นวดนวดนวดนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ ตรงริ้วตรงข้างหน้าผากเนี่ยทาแล้วก็แบบเกลี่ยเกลี่ยออกรอบดวงตานะคะร่องน้ำหมากอะไรก็ว่าไปพวกนี้สามารถที่จะทาได้หมดเลย ตอนแรกยังถามเขาเลยแบบทาทั้งหน้าเลยได้ไหมคะ ทาทั้งหน้าก็ออกแนวจะเปลืองนิดนึงอะไรประมาณนี้เนี่ยนะคะ แต่ไม่ใช่ไม่ได้นะ สามารถที่จะทาทั้งหน้าก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าถ้าเอามาคิดจริงๆนะครีม 790 บาท นี่ถ้าราคาข้างกล่องนะ ครีม 790 บาท 30 กรัม บางท่านปกติใช้ครีมที่กระปุกละเป็นหลักพันอยู่แล้วอะก็ถือว่าได้อยู่นะ ถ้าเกิดว่าตัวนี้มัน work จริงๆอะนะคะ ก็ไม่ถือว่าแรงมาก ถ้าเกิดว่าใช้ราคา rate นี้อยู่แล้วนะสำหรับตัวสุดท้ายในลายนี้นะคะ เป็นตัว night cream นะคะ Provamed Age Corrector Night Cream นะคะ เป็นครีมบำรุงผิวหน้าเนื้อเข้มข้นนะคะ ที่พร้อมเข้าบำรุงฟื้นฟูอย่างล้ำลึกในยามค่ำคืนนะคะ เขาบอกว่าเป็นการปรนนิบัติผิวอย่างละมุนในยามที่หลับใหลนะคะ ตื่นรับเช้าวันใหม่ด้วยผิวที่อ่อนเยาว์ขึ้นในทุกๆวันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ขนาดบรรจุ 50 กรัมแน่นอนกำลังพลิกหาราคาอยู่นะคะ 50 กรัมราคา 850 บาทนะคะสำหรับ Provamed เนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาบูธวัสันอะไรพวกนี้มีหมดนะคะ ลองไปส่องๆดูนะ หาไม่ยากนะคะ แล้วยังที่สำคัญมีโปรโมชั่นให้อีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณ Provamed มากนะคะ ที่กรุณาส่งเซตนี้มาให้พิมพ์ลองนะคะ ก็เรียกว่าต่อจากตัวของน้องพลอยใช่ไหมไม่ต้องแต่งหน้าแล้วนี้ก็มาลดเลือนริ้วรอยกันด้วยเลยนะคะ ช่วยกันไปนะคะสำหรับแบรนด์ถัดมานะคะ อันนี้ไปถอยมานะคะจากงานเซลล์นะคะ อันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าระหว่างวันเนี่ยนะเราก็จะนั่งอยู่ที่บ้านใช่ไหมนั่งอยู่บ้านเสียเงินได้ไหมได้เสมอนะกับยุคสมัยนี้นะคะ ก็ search เน็ตก็ทำนั่นทำนี่ไปเห็นใน Facebook ค่ะของอานเซมแนงว่าเขามีจัดนะคะลดราคาอยู่ที่อมรินทร์พลาซ่าซึ่งอมรินทร์พลาซ่าหลายท่านก็ทราบดีว่าเป็นแหล่งรวมคือเซลล์ทั้งปี คือเขาจะเป็นพื้นที่เพื่อจัดเซลล์โดยเฉพาะเลยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องกีฬาชุดชั้นในเสื้อผ้านะคะ หรือว่าจะเป็นสินค้าแฟชั่น skin care คือเขาจะสลับไปเรื่อยๆนะคะ เพราะนั้นใครที่ชอบอะไรก็แบบคอยส่องได้หรือว่า เขาจะมีระบบ SMS ด้วยค่ะอย่างของพิมพ์เนี่ยเอาละพอใกล้จะเปลี่ยน 2 สัปดาห์สัปดาห์2สัปดาห์ทีก็ส่ง SMS มา ตอนนี้จะเป็นอันนี้อันนี้อะไรเงี้ยเราชอบอะไรเราก็ตามไปช็อปนะคะ ซึ่งพิมพ์ได้ของมาทั้ง2รอบเลยนะ รอบก่อนเนี่ยเป็นแฟชั่นนะคะ ก็ได้เสื้อผ้ามารอบนี้เป็น skin care ก็ไปได้อานซมแนงมาอีกนะคะ โดยที่ตัวที่สนใจมากๆเนี่ยคือเจ้าตัว Express Radiance Ice Cube นะคะ คือจะหน้าตาเป็นแบบนี้จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ โดยที่ปกติแล้วเนี่ย1กล่องนะคะ ด้านหลังระบุเลยนะคะว่า มีทั้งหมด 7 ml ทั้งหมด 6 อัน 8 อัน 8 อันนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 8 อันในนี้ นี่เป็น 8 แพ็คนะคะ มี 2 ชั้นนะคะ ก็คือ 7 ml 8 อันนะคะ ราคาเนี่ย 3,700 บาทนะคะ แล้วตอนไปซื้อเนี่ยพิมก็ถามขอโทษนะ ของมันเก่าใกล้หมดอายุหรือเปล่านะคะ เขาพลิกดูเลยค่ะ เพิ่งจะผลิตวันที่ 1 เดือน 2 ปีนี้เองนะคะ แล้วก็ไปหมดอายุแบบปี 2019 อะไรกันประมาณนี้เหลืออีกเหลือเวลาอีก 4 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยถามว่าทำไมถึงแบบยอมเสียตังค์ไม่พอคือวิ่งไปเพื่อจะไปซื้อ เพราะมันลด 50% จาก 3,700 เหลือ 1,850 บาทเนี่ยนะคะ มันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ ice cube แบบนี้นะคะเวลาเราจะใช้เนี่ยเราก็เอาเจ้าตัวเนี้ยค่ะ ที่มันมีน้ำซอสข้างในเนี่ย เอาไปแช่ช่องแข็งนะคะ แช่ช่องแข็ง มันก็จะกลายเป็น ice cube อย่างตามชื่อของเขานะคะ แล้วเวลาเนี่ยในกล่องอะค่ะเขาจะมีที่เป็นซองแบบนี้ให้เห็นไหมมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับ ไม่รู้จะเรียกว่าซองอะไรดีที่แบบมันน้ำมันสามารถผ่านมาได้เนี่ยนะคะ แล้วก็แกะอันนี้ปุ๊บใช่ป่ะแกะแล้วก็เทเจ้า ice cube เนี่ยก้อนเนี้ยใส่ปุ๊บลงมาในนี้ แล้วเราก็จะเอาเนี้ยค่ะ ถูวนบนใบหน้า ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบนุ่มมากนะคะ คือเขาให้มาโดยเฉพาะอยู่ในกล่องของเขาเลยนะคะ คือมาจากฝรั่งเศสอะไรประมาณนี้นะคะ ใน 1 กล่องเนี่ยมี 8 ก้อน 8 ก้อน ถ้าตีไปว่าพิมพ์ซื้อมาที่ 1,800 บาทอย่างเงี้ยก็เท่ากับแบบสองโซก้อนละ 200 กว่าบาทนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นตัวที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าโทรมเยินเบินมาจากไหนนะคะ ใช้ตัวนี้เนี่ยผิวจะตื่นสว่างกระจ่างทันที แล้วก็ไม่ได้จำเป็นต้องแบบว่าใช้ทุกอาทิตย์หรือแบบ 2-3 วันครั้งอะไรอย่างงี้นะ เพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะคะ มันก็เหมือนกับการที่เราใช้มาสก์พวกมาสก์แผ่นทั้งหลาย เพียงแต่ว่าของอาร์ซมาแนงเนี่ยมาในรูปแบบของ Ice Cube นะคะ เพราะว่าใส่ในช่องแข็งปุ๊บมันเย็นด้วยไง ทั้งปลุกผิวทั้งกระตุ้นผิวอะไรอย่างเงี้ยนะทำให้กลับมาดู radiance มากยิ่งขึ้นนะคะพอมันเหลืออย่างเงี้ย1กล่อง1,800กว่าใช่ไหมมันก็เท่ากับเหลือก้อนละสักประมาณ 200 ก็เหมือนเราซื้อมาสก์แผ่นแผ่นละ 200 บาทอะไรอย่างเงี้ยเออก็โอเคอยู่นะคะ ก็เลยคิดว่าต้องเอามาลองดูนะคะ เพราะว่านานๆทีเขาถึงจะเอามาลดราคานะก็จัดมาเลย 1 กล่องนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากที่ได้ตัวนี้มาแล้วเนี่ยเขาก็ยังแถมนี้ให้ด้วยนะคะ แถมมาสก์ให้ 1 ชุดนะคะ ก็คือ 4 ซองนะคะ โดยที่เขาก็จะเป็นตัวที่ของเขาจริงๆเขาก็ดังทุกตัวนะคะ คือ exfoliating mask นะคะ ตัวนี้เนี่ย remove dead cell นะคะ mineral mask นะคะ ตัวนี้เนี่ยสำหรับคนที่แบบเป็นสิว ซึ่ง mineral mask เนี่ยสำหรับคนที่ผิวแห้ง ใครที่พอจะทราบก่อนหน้านี้เนี่ยพิมก็เอา mineral mask เนี่ยค่ะ มาใช้ลงตอนเช้านะคะ แทนตัวล้างหน้า พอกเอาไว้สักประมาณ 5 นาที 10 นาที แล้วก็เอามือขัดออกแล้วก็เอาน้ำพรมนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือช่วยดึงดูดซับสิ่งสกปรกนะคะ แล้วก็แบคทีเรียอย่างเงี้ยต่างๆออกจากผิว เสมือนว่าผิวเราเป็นคนเป็นสิวแต่เราไม่ได้เป็น เพราะเราใช้ตอนเช้าแล้วก็ล้างน้ำเปล่าออกนะคะ เราก็ไม่ต้องมาใช้โฟมล้างหน้าทำให้คนผิวแห้งก็ไม่แห้งตึงยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็จะมีรุ่นครีมมาสนะคะสำหรับคนที่แบบผิวแห้งนะคะ moisturizing soothing ที่ใช้กลางคืนได้เลยนะคะ แล้วก็มีตัวเจลมาสเจลมาสเนี่ยเป็น boosting brightening นะใครที่แบบรู้สึกโทรมหน้าหมองมาอะไรแบบนี้นะคะ จัดเจลมาสซึ่งเขาก็มีขายเป็นแบบเป็น เดี๋ยวนี้พิมเข้าใจว่าเขาไม่ทำเป็นกระปุกแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะมาในรูปแบบของหลอดซึ่งใช้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่อันนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเป็น packaging เก่าแต่ของยังไม่เก่านะคะเพราะนั้นใช้ได้นะคะ ก็เลยไปจัดมานะคะกับอาร์เซมแนงนะคะสำหรับแบรนด์ถัดมานะคะจากฝั่ง ฝรั่งเศสใช่ไหมกลับมาฝั่งญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ แบรนด์นี้เนี่ยคือต้องบอกตามตรงพิมเองยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แล้วเขาก็แบบติดต่อมาแล้วเขาบอกอยากจะส่งมาให้พิมลองนะคะ ปรากฏว่าพอพิมเข้าไปดูใน Facebook เข้าไปดูในรายละเอียดเขาหูน่าสนใจมากนะคะ กับแบรนด์ที่ชื่อว่าพิมขอแบบอ่านตามพิมเข้าใจนะคะ Rosy Rich Rosy Rich นะคะ เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะคะ คือตอนแรกเห็น packaging อะไรต่างๆนานาเนี่ยต้องบอกเลยว่าความรู้สึกอะ feeling แบบ นี่มันคล้ายพวกแบบชิเซโดหรืออะไรอย่างนี้เลยนะคะ ในความรู้สึกพิมพ์นะคะ ก็คือเนี่ยค่ะเขาจะมีส่งมาให้ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะคะ จะมีเซรั่ม cleansing gel skin lotion อ่ะเริ่มที่ cleansing gel ก่อนนะคะ ตัวนี้เป็น cleansing gel นะคะ cleansing gel เนี่ยเขาบอกว่าเป็นนวัตกรรมเพื่อทำความสะอาดผิวหน้าอย่างล้ำลึกแล้วก็อ่อนโยนนะคะ เพื่อเพิ่มความสดใสแล้วก็สมดุลให้กับเซลล์ผิวนะคะ เนื้อเจลใสเนี่ยมีส่วนผสมของ Rosa Damascena Water <laughs> คือชื่อยากมากนะคะ ช่วยทำความสะอาดผิวหน้าจากฝุ่นละอองสิ่งสกปรกได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ไม่ทำให้ผิวแห้งตึงนะคะ ก็คือลักษณะตัวนี้เนี่ยพอแกะออกมาแล้วมันจะเป็นลักษณะหลอดหลอดคว่ำคว่ำหัวอยู่นะคะสำหรับ packaging เขาทุกอย่างตรงนี้คือแบบมาจากญี่ปุ่น 100%นะคะ คือเป็นแบรนด์ที่แบบ made in Japan เลยตัวนี้เนี่ยขนาดบรรจุ 100 กรัมนะคะ ด้านหลังด้านข้างด้านหน้าไม่ได้ระบุนะคะว่าราคาอยู่ที่ชิ้นละเท่าไหร่เดี๋ยวเผื่อมีตรงนี้เดี๋ยวพิมพ์ดูให้อีกทีนะคะ ระหว่างนี้เราคุยกันไปก่อนเนาะ ก็คืออันนี้จะเป็นตัวแรกของเขานะคะสำหรับตัวที่2เนี่ยนะคะคือตัว Skin Lotion นะคะก็จะจริงๆ แล้วกล่องหน้าตาคล้ายกันมาก อันนี้คือ cleansing นี่ skin lotion อันนี้เซรั่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วหน้าตาเดี๋ยวนะด้านนี้นะคะเนี่ยเห็นปะหน้าตาก็เหมือนๆกันหมดเลยเนี่ยนะคะ สำหรับตัว skin lotion เนี่ยนะคะ ก็บอกเป็นตัว skin lotion ที่มีส่วนผสมของ moisturizer นะคะ สารสกัดจากตัวเดิม Rosa Damascena Water นะคะ เป็นกุหลาบสายพันธุ์ดีสุดของบัลแกเรียนะคะ ร่วมกับ ประสิทธิภาพจากซากุระ extract นะคะ โอ้แน่นอนเนอะมาแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ จะมีแบบส่วนผสมจากต่างชาติ แล้วก็ต้องมีส่วนผสมจากพื้นที่ของเขาท้องถิ่นเขาด้วยนะคะ คือตัวซากุระนี่เองใช้ในการปรับสภาพผิวนะคะให้พร้อมการบำรุงทำให้ผิวเนี่ยดูอ่อนเยาว์สดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มาเป็นตัวเซรั่มนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น Creamy Serum for Wrinkle นะคะ หลายคนเจอเซรั่มบางตัวจะรู้สึกว่าเอ๊ะเนื้อใสไปเนื้อทำไมมันซึมเร็วเกินบางคนแบบชอบที่มันเนื้อแบบดูหนาๆนิดนึงอะไรเงี้ยเพื่อจะรู้สึกถึงความนุ่มเวลาที่ลงไปบนผิวเนี่ยนะคะพิมเข้าใจว่าตัวนี้น่าจะเป็นแนวนั้นนะ คือเป็น Creamy Serum for Wrinkle นะคะ เป็นสูตรที่มีส่วนผสมจากตัวเดิม Rosa Water ตัวเดิมนะคะ แล้วก็ยังมีคุณค่าจาก jojoba shea butter น้ำมันเม็ดมะงุ่นนะคะ ที่ทำให้ผิวหนังเราเนี่ยเก็บความชุ่มชื้นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าเนื้อครีมเนี่ยเบาบาง ซึมซาบอย่างรวดเร็วทำให้ผิวของเรากระชับนะคะ แล้วตัวสุดท้ายตรงนี้ที่ส่งมาให้นะคะ คือจะเป็นตัว Watery Moisturizer นะคะ Watery Moisturizer ซึ่งจริงๆแล้วในตรงนี้เนี่ยนะคะเขาจะมีด้วยกัน 2 ตัวนะคะ ที่เป็นในกลุ่ม Moisturizer ก็คือเป็นตัว Watery กับตัว Enrich นะคะ ซึ่งเข้าใจว่าตัว Watery เนี่ยน่าจะแบบว่าเบาบางกว่าอะไรแบบนี้อาจจะเหมาะกับสภาพอากาศที่เมืองไทยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Enrich เนี่ยอาจจะเหมาะกับตอนที่อยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วอากาศแบบติดลบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือจะแบบสบายผิวเพราะว่าต้องปกป้องกันเต็มที่นะคะสำหรับตัว Watery Moisturizer เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นนวัตกรรมเจลบำรุงผิวหน้านะคะ ที่มีส่วนประกอบหลักของ Moisturizer เข้มข้นในรูปแบบเจลน้ำนะคะ ด้วยคอลลาเจนอนูเล็กพิเศษนะคะ ซึมซาบอย่างรวดเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ พร้อมสารสกัดของ Rosa Water นะคะ แล้วก็ยังมีตัวที่ช่วยปกป้องผิวจากความแห้งกร้านนะคะ มีส่วนผสมซากุระ extract แน่นอนนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของอูเมะ extract ด้วยค่ะ ซึ่งเข้าใจว่าอูเมะนี่คือบ๊วยใช่ไหมอูเมะ extract นะคะ ชะลอความเสื่อมปรับสีผิวให้สม่ำเสมอลดเลือนจุดด่างดำนะคะ ปลุกผิวให้กลับมาสดชื่นอีกครั้งนะคะ นี่จะเป็นหน้าตาของแบบตัวสินค้าของเขาหลังจากที่แกะมาแล้วเนี่ยนะคะ คือจะเป็นคุมโทนมากๆนะคะ น้ำตาลเข้มทองนะคะ เขาบอกว่า Rosy Rich เนี่ยนะคะ ที่พิมอ่านแบรนด์เขาเนี่ยอ่านผิดเปล่าไม่รู้ เขาบอกเป็นครีมบำรุงผิวหน้าจากญี่ปุ่นนะคะ ที่ตอบโจทย์ทุกปัญหาอย่างแท้จริงนะคะ เขาบอกว่าจากประสบการณ์จากทีมวิจัยของเขาเนี่ยนะคะ ผู้ผลิตชาวญี่ปุ่นเนี่ยกว่า 40 ปีนะคะทำให้ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยนะคะ ได้รับการยอมรับในประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมวัตถุดิบระดับพรีเมียมมากกว่า 300 ชนิดอะไรแบบนี้นะคะ ที่เป็นชั้นเลิศของเขาก็คือสารสกัดที่ได้มาจากดอกกุหลาบนี่เองนะคะRosy Rich จริงๆค่ะ เขาอ่านเขาเขียนคำอ่านมันดีใจอ่านถูกนะคะ Rosy Rich นะคะก็ตอนนี้เนี่ยมีทั้งเบอร์โทรศัพท์มีทั้ง Facebook Instagram อะไรแต่มีอะไรนะคะ พิมพ์ใส่ไว้ให้ใน Info Box ด้านล่างนะคะ เพราะเนื่องจากพิมพ์เข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ใช่แบรนด์ที่คุณสามารถหาซื้อได้ในห้างสรรพสินค้านะคะ แต่ต้องบอกว่าเขาทำเอกสารทำอะไรต่างๆเนี่ยหน้าตาดีมากดูดีมากแล้วก็น่าใช้มากคือเพราะทุกอย่างคือ made in Japan หมดเลยนะคะ ของเขาตรงนี้เนี่ยนะคะ ดีอะ แต่อย่างที่บอกตรงนี้ก็คือไม่ได้ระบุราคามาจริง ๆนะคะ ไม่ได้ระบุราคา แต่พิมพ์ได้เข้าไปดูใน Facebook ของเขาอะเหมือนกับคนที่ซื้อไปใช้แล้วก็กลับมาระบุบอกเขาเหมือนกันนะคะ ว่าใช้แล้วมันดีเหลือเกิน ใช้แล้วมันดีงาม ควรค่าแก่การใช้ต่ออะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ ถึงแม้จะไม่มีราคาแต่ด้านล่างเนี่ยมีบอกด้วยนะคะ ว่าหมดอายุเมื่อไหร่นะคะสำหรับตรงนี้พิมพ์อยากจะแกะสักหนึ่งชิ้นดีไหมขอเป็นตัว moisturizer เนี่ย แต่ moisturizer ตัว watery ที่เป็นกระปุกอันนี้เนี่ยปริมาณไม่น้อยนะคะ คือให้ปริมาณมาถึง เอานี้มาแกะ <laughs> ปริมาณถึง 100 กรัมด้วยกันนะคะ ไม่ใช่กระปุก 50 กรัมนะ แกะออกไหมเนี่ย พอได้พอได้ นี่คือเอาที่ดัดขนตานะคะ มางัด ไม่มีกรรไกร เปิดซินะขอดูนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตากระปุก ไม่น่าเชื่อเลยเห็นกระปุกมันแบนๆแบบนี้สามารถบรรจุได้ถึง 100 กรัมเลยนะคะ นี่หน้าตาแบบนี้นะคะ ด้านหลังแบบ Made in Japan คือแบบว่า label อะไรต่างๆของเขาก็ เขาเรียกว่ามินิมอลมากๆนะคะ สไตล์ญี่ปุ่นสุดๆเลย ขออุ้ยเนื้อแบบนี้ คุณ ฮะ กลิ่นหอมกุหลาบด้วย อุ้ยดูดีมาก โอ้ใครที่แบบชอบ lifestyle ญี่ปุ่น รีบเลยนะคะ ดูดีมากนะคะ โอ้โหเซตนี้เชื่อว่าเป็นอะไรที่แบบออกแนวปลอบประโลมผิวอีกเช่นกันนะคะป้าพิมต้องรีบเลยนะคะ ต้องขอบคุณทาง Rosy Rich มากๆนะคะ ที่กรุณาส่งผลิตภัณฑ์ทั้ง 4 ตัวนี้มาให้ทดลองนะคะ เดี๋ยวต้องรีบเอาไปใส่ในกระบวนการขั้นตอนบำรุงผิวของพิมด่วนเลยนะคะเพราะเปิดแล้วด้วยนะ อยากลองพอได้กลิ่นปุ๊บโดนมากๆนะคะ ขอบคุณมากสำหรับผลิตภัณฑ์เซตนี้นะคะสำหรับ